เออ
จำไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เป็นคนที่แบบเป็นคนจำวัน อะไรเงี้ย วันเกิดลูกยังจำสลับกันเลยค่ะ เพราะว่าเขา คนหนึ่งเกิดวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สาม กับอีกคนหนึ่งเกิด ยี่สิบสาม เดือน ห้า ก็ยังงงอยู่เลยว่าคนไหนเป็นคนไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ เอ่อ ถ้าเผื่อว่ามันใกล้แล้วก็ ก็ตื่นเต้นดีค่ะ แต่ว่าจำไม่ได้ <chuckles>
ตื่นเต้นดีโดยครับพอครบรอบปีนี้มันจะดูโหวงๆไปไหม
ค่ะ เอาจริง ๆ ด้วยความที่จำไม่ได้เนี่ย พูดตอนนี้เดี๋ยววัน เดี๋ยวตอนเย็นนี้ก็ลืมแล้ว แล้วก็วันไหนเนี่ยยังไม่ค่อยแน่ใจเลยค่ะ ก็พอถึงวันนั้นก็อาจจะแบบเหมือนแบบคัน ๆ จมูก อะไรอย่างงี้นิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ ไม่ได้มีอะไรที่มันแบบ
ต้องต้องต้องรู้สึกอะไรใช่ไหมคะ
รู้สึกอะไรอะค่ะ ใช่ค่ะ
คือนี่มัน ไม่น่าจดจำหรือไงคะพี่พลอยหรือว่ามันมันด้วยระยะเวลาที่นานแล้ว
หรือเราเลือกที่จะไม่จำ
ไม่ เอาจริง ๆ เป็นคนจำวันไม่ได้เลย วันเกิดคุณพ่อเนี่ยยังจำไม่ได้เลย ตอนเนี้ย ยี่สิบสาม ห หรือ ยี่สิบสี่ ตุลาเนี่ย คุณพ่อด่าทุกปีเลยอะ
ไม่ว่าจะวันหมั้นวันแต่งหรือยังไง
ไม่จำจริง ๆ ค คบกับใคร เริ่มคบวันไหน อะไรยังไง ใส่เสื้อผ้าสีอะไรจำไม่ได้ แต่พี่เตอร์จำได้ เขาเป็นคนความจำดีมาก รับรองเขาต้องจำได้แน่นอน <chuckles>
อย่างน้อยมันก็ถือว่าเป็นวันสำคัญในชีวิตคู่ของเรา
เอาจริง ๆ วันสำคัญอย่างคุณพ่อ วันเกิดคุณพ่อยังจำไม่ได้เลย นั่นก็วันสำคัญมาก ๆ เป็นบุพการีเรานะคะ แต่ว่าคือมันก็เป็นอีกวันหนึ่งอะ ใช่ ก็วันสำคัญไหม วันข้างหน้ามันก็ยังมีวันสำคัญวันอื่นอีก ลูกรับปริญญา หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ลูกแต่งงาน เงี้ย เยอะแยะ
พี่พลอยบอกพี่เตอร์เป็นคนจำอะไรได้
ค่ะ ค่ะ
เรารอหรือจะลุ้นอะไรไหมคะวันนั้น
เรามี แอบ
ไม่ ไม่ค่ะ ก็จำได้ก็จำได้ก็ดี เพราะว่ามันก็เป็นวันที่มันสวยงามดีเนาะ แต่ว่า อย่างพลอย อย่างเงี้ย พลอยจำไม่ได้ <chuckles> เพราะว่า ว ตอนนั้นก็แบบเหมือนท้องอยู่ด้วย แล้วมันก็แบบเหนื่อยวุ่นวาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาจริง ๆ ใครมาบ้างไม่มาบ้างยังนึกไม่ออกเลยค่ะ
อย่างปีก่อนยังหวานอยู่เลยแต่ปีนี้ค่อนข้างขมแล้ว
เอ่อ ไม่ขมนะ ใครบอกขม เรามีผู้ชายหล่อ ๆ สอง คนอยู่ข้าง ๆ ไม่ ไม่ขมค่ะ
พี่ว่าตอนนี้เรียกเรียกว่าตัวเองว่าโสดได้ไหมคะ
บ้าเหรอ ถ้าสามีพี่ได้ยินอย่างงี้เขาต้องโกรธนะ <chuckles> ไม่ ไม่โสด ไม่โสด เราเป็นคุณแม่ค่ะ เราไม่ใช่เป็นผู้หญิงแบบโสด ๆ ยังไม่แต่งงานไม่มีลูก อะไรอย่างเงี้ย ไปเรียกอย่างงั้น เกรงใจสามีนิดหนึ่งค่ะ
แสดงว่าเราก็ยัง
ยังอยากคงสถานะนี้อยู่
ก็มันยังไม่อยาก มันยังไม่ได้มีอะไรที่มัน เอ่อ เด็ดขาดลงตัว หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไป ไปทำตัวให้เป็นผู้หญิงโสด หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เนาะ แล้วเราเป็นคุณแม่เราต้องดูแลลูกด้วย มันเป็นแบบอะไรที่แบบ เฮ้ย ถ้าเราไปมีผู้ชายคนอื่นแล้วลูกเราจะทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลอยก็ขอความเป็นคุณแม่ผู้ทุ่มเทเหมือนเดิมดีกว่า ไม่โสดค่ะ
พี่บอลคิดว่าจะให้เรื่องมันนานไปอีกนานแค่ไหนคะ
ตอนนี้คือไม่ได้มอง ไม่ได้กะเกณฑ์เลยนะคะว่า เรื่องมันจะต้องจบวันนี้ พรุ่งนี้ หรือปีหน้า หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออะไรที่มันเป็นทุกวันนี้มันแฮปปีสำหรับพลอยอยู่แล้ว แต่อนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างมันน่ะค่ะ
มันดูเป็นเรื่องราวคาราคาซังที่มันไม่มีวัน ที่สุดเนาะ
มันไม่ มันจะคาราคาซัง ถ้าเราคิดว่ามันคาราคาซังนะ แต่ว่าทุกวันเนี้ย คือพลอยก็ทำงาน แล้วพลอยก็เดินหน้าต่อไปเรื่อย ๆ เพราะฉะนั้นมัน มันแค่เป็นอะไรที่มันเหมือนแบบแคะไม่ออก แต่ว่ามันก็ไม่ต้องไปตั้งหน้าตั้งตาแคะมันน่ะ เหมือนขี้หู อย่างเงี้ย เราไปแคะแรง ๆ มันไม่ออก ก็คือมันไม่ออก เราก็เจ็บตัวเปล่า ๆ อะนะ ก็ปล่อยให้มันอยู่ข้างในไป มันไม่ได้ทำร้ายอะไรเราอะค่ะ ก็ปล่อยมัน
ถือว่าปลงกับชีวิตไหมคะ
พี่ปลงทุกอย่างอยู่แล้ว มาก ๆ อยู่แล้วค่ะ อะไรจะเกิดก็เกิด อะไรมันจะเป็นก็ให้มันเป็นไป เหมือนชีวิตคนเราอะค่ะ มันง่าย ๆ อย่างเงี้ย
ณตอนนี้โกรธไหมคะโกรธพี่เตอร์
ไม่โกรธเลย ไม่มีอะไรต้องโกรธ ทุกวันมีความสุขมาก ขอบคุณด้วยที่ว่าเขาให้ลูกหน้าตาดีมาก ๆ สอง คนจริง เปล่า น้องหน้าตาน่ารักเนาะ
เวลาไปไหนมาไหนก็อย่างสื่อมวลชนต้องเจอคอยอัปเดตรายวันว่ากลับบ้านไม่กลับบ้านกลับบ้านไม่กลับบ้านรู้สึกไงบ้าง
คือเอาจริง ๆ พลอยไม่ค่อยอยากตอบตรงเนี้ยค่ะ คือถ้าเผื่อว่าวันหนึ่งเขากลับมาจริง ๆ มีเหรอ ถ้าเผื่อว่าพลอยจะไม่ถ่ายรูปแล้วโพสต์โชว์ทุกคนว่าแบบ เฮ้ย เรากลับมาเป็นครอบครัวกันแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าพลอยไม่ได้โพสต์อะไร มันก็คือมันยังเหมือนเดิมอยู่อะค่ะ
คืออย่าเพิ่งอยากอยากไม่อยากให้เพิ่งมาถามเลยถึงตอนนี้ป่ะรอดูรูปทีเดียวจากไอจีหรืออะไรก็ตาม
พี่พลอยทราบไหมคะว่า
ใช่อย่างงั้นดีกว่า
มากกว่าป่ะ
อย่างงั้นดีกว่าค่ะ
พี่ทราบไหมคะว่าเขาอยู่ที่ไหน
อยากรู้เหมือน กัน มี จี พี เอส ติดตัวไหม ไม่มีค่ะ ไม่ ไม่ทราบเลยค่ะ
ถ้าในวันข้างหน้าจะต้องหย่ากันหรืออะไรยังไงกันหรือว่า
เอาอีกแล้ว เรื่องนี้อีกแล้ว ไม่รู้ ยังไงก็ได้ ก็แล้วแต่เขาเลย เพราะว่าทุกวันนี้เราก็มีกัน สาม คน ก็มันก็น่ารักดุ๋งดิ๋งของเรา ถ้าเผื่อว่าจะมีคุณพ่อมาก็ดีจะตาย ดูอย่างพี่ทาทากับพี่หมอเขาก็ยังแบบไปไหนมาไหนด้วยกัน มันก็เหมือนแบบ เอ่อ อย่างน้อยถ้าเผื่อว่ามีคนช่วยอุ้มลูก หรือว่าแบบเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกแบบ เอ่อ มั่นคงทาง ทางใจเราอะนะคะ มันก็ดีกว่า
พี่พลอยทุกวันนี้ยังร้องไห้อยู่ไหมคะ
อย่างเหมือน
พี่ไม่เคยร้องไห้นะ <chuckles> เคยบอกแล้ว พี่ไม่เคยร้องไห้ ไม่ ไม่ร้องไห้ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งพี่เตอร์กลับมาเราพร้อมที่จะมอบความรักเหมือนเดิมให้กับเขาอยู่
เอ่อ มันแล้วแต่กรณีมากกว่า แต่ว่าให้ความเป็นพ่อแน่นอนค่ะ แต่ว่าเรื่องอื่น อย่างเงี้ย คือมันก็อะไรที่มันผ่านมา สี่ เดือนก็เห็น ๆ กันอยู่นะคะ ก็มันก็ต้องเหมือนคุยกันเยอะหน่อย แต่ว่าด้วยใจมันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว ถามเขา เขาก็คงบอกว่าไม่เหมือนเดิมเหมือนกัน เพราะไม่งั้นเขาจะหายไปตั้ง สี่ เดือนได้ยังไงค่ะ
อย่างไปไหนมาไหนตอนนี้ก็ต้องกระเตงสองคนไปตลอด
มันมากค่ะ เหนื่อยมากแบบเนี่ย จริง ๆ ใต้ตาช้ำมากเลย เพราะว่าช่วงนี้แบบแพนเตอร์จะตื่นนอนตอนกลางคืน อะไรเงี้ย เดี๋ยวต้องพาเขาไปทำบุญหน่อย เพราะว่าเหมือนแบบเขาจะผวาตื่นง่าย อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวเล็กก็จะแบบร้องทานนมตลอด เงี้ย พลอยไม่ได้นอนดี ๆ มาประมาณ สี่ห้า คืนแล้วค่ะ นอนแบบวันหนึ่งประมาณแบบครั้งละ ครึ่ง ชั่วโมง ครึ่ง ชั่วโมง เดี๋ยวเขาก็ผวา แล้วเราเป็นคนตื่นง่ายไงคะ
ค่ะณตอนนี้คือเลี้ยงคนเดียวหรือว่า
เลี้ยงคนเดียวค่ะ แล้วก็มีทีมที่น่ารักของพลอยก็จะมี เอ่อ พี่เลี้ยง แม่บ้าน เอ่อ คนขับรถ แล้วก็ถ้าเผื่อว่าเป็นญาติที่ ที่แบบดูแลตลอดเลยจะมีพี่สาวพลอย แล้วก็มีคุณแม่พลอยที่จะมาคอยสแตนด์บายอยู่ตลอด ดูแลโภชนาการให้น้องว่าแบบอาหารดีไหม ดูให้พลอยด้วย เพราะพลอยไม่ค่อยทาน ข้าว
พี่พลอยคะเป็นไปได้ไหมคะว่าพี่เตอร์เขาจะออกจากวงการไปเลยไม่รับงานไม่เจอสื่อไม่อะไร
ไม่ ๆ พี่ว่าไม่นะ เขา อันเนี้ยเป็นงานที่เขารัก แล้วก็คือเขาชอบร้องเพลง เขารักที่แบบการแสดง หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขายังมีรายการเขาอยู่เลยอะ แอบเห็นตัวอย่างมา ค่ะ เขา เขาไม่ออกหรอกค่ะ
พี่พี่พลอยขออนุญาตถามถึงเรื่องเอ่อตอนนี้รายได้นิดนึงค่ะหมายถึงว่าแบบกี่ช่องทางอะไรคะช่วงนี้เห็นว่าออกงานเยอะด้วย
ก็ เอ่อ งานถ้าเผื่อว่ามีใครมาจ้างก็ขอขอบคุณมา ณ ที่นี้นะคะ แต่ว่าคืองาน งานหลัก ๆ ของพลอยเนี่ยจะเป็นงานขายของ มีขายเค้กที่พลอยนำเข้ามาจากฝรั่งเศส แล้วก็มี เอ่อ Baby White Collagen ที่ทำเป็นคอลลาเจนขายเป็นผงอะนะคะ อันนี้ก็ขายมาประมาณ สี่ห้า เดือนแล้ว ก็ดีค่ะ ยอดขายดี แล้วก็มีตัว เอ่อ Baby Product Baby Planter อีกอันหนึ่ง อันนี้ที่ทำตลอด แล้วก็จะมีแบบเป็นพวกเสื้อยืดขายตามวาระค่ะ แล้วเดี๋ยววาระหน้าจะเป็นขายขนมอบอะไรอย่างเงี้ยคือพยายามหาอะไรที่มันทำให้ตัวเองไม่
เออเออเออ
ไม่ว่างเข้าไว้ ไม่ต้องไปนั่งคิดถึงเรื่องอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วได้ตังค์ด้วย <chuckles>
เออ เออได้เงินเอาทางไหนเอาหมดเลยใช่ไหมคะพี่พลอยช่วงนี้
ต้องรับหมดค่ะ มี มีให้ ห้า บาทก็เอา <chuckles> รับหมดทุกแบบค่ะ
<laughs> เห็นว่าเดี๋ยวจะเขียน Pocket Book อะไรด้วยป่ะคะ
อ๋อ ใช่ ๆ Pocket Book ตอนนี้เขียนเสร็จแล้วค่ะ ตอนแรกอะมันจะออกประมาณเดือน เอ๊ย วันที่ หก ตุลานี้ แต่ว่ารู้สึกว่าไอ้พวกกราฟิก พวกรูป อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไร ก็อาจจะไม่น่าจะเกินวันที่ สิบ อะค่ะ
Pocket Book นี่เกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
Pocket Book เกี่ยวกับวิธีการมองโลกในแง่บวก การคิดยังไงให้เราหลุดออกจากปัญหา แล้วเรามีความสุขค่ะ
อืมไม่ได้มีการเล่าเล่าเรื่องชีวิตของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยลงไปด้วยไหมคะพี่พลอย
มีมีเล่าชีวิตชีวิต เอ่อ คือทุกคนมีปัญหาไม่เหมือนกันอะนะคะ อย่างพลอยอย่างเงี้ย ทุกคนก็อาจจะแบบ เฮ้ย ผ่านมาได้ไงเก่ง แต่ว่าคือพลอยก็จะเล่าพื้นฐานว่าพลอยเป็นคนยังไง พลอยเคยทำอะไรมาบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เขาจะได้รู้ว่า เฮ้ย ไม่ได้แบบอยู่เฉย ๆ มาแล้วมาผ่านตรงนี้ง่าย ๆ คือพลอยก็มีอะไรที่มันผ่านมาเยอะแล้วเหมือนกันค่ะ
เป็นคุณแม่ลูกสองต้องเอ้ยเป็นคุณแม่ลูกสองต้องเลี้ยงลูกเองงี้เหนื่อยไหม
เหนื่อย มาก เหนื่อยมาก ๆ ค่ะ แต่ว่าคือมันเป็นความสุขของเราเนาะ เวลาเราได้อยู่กับลูก ได้กอด ได้แบบได้เล่นกับเขา ได้ดูแลเขา ได้ฟังเสียงหัวเราะเนี่ย ตอนเนี้ย Planter เริ่มพูดได้ คืออยู่เฉย ๆ ไม่เรียกแม่แล้ว แต่ก่อนเรียกมานะ มานะเสร็จเรียกหม่ามี้ได้ หม่ามี้ เออ ตอนนี้จิกหัวแล้ว พลอย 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 <chuckles> ใช่
เออ
เพราะเห็นว่าคุณแม่เรียกเราว่าพลอย อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเรียกเราตาม อย่างเงี้ย แต่ว่าพูดเก่งมาก เมื่อกี้ก็เรียกทาทา
อืม
เรียกว่าหมอ เรียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ พูดได้หมดแล้วค่ะตอนนี้ แต่ว่าได้แบบไม่เยอะมาก